วันฮ<々>ิบิในอารีนิตวันที่ฮิซสัปดาห์ชู วันในสัปดาห์โยบิวันจนันทร์เดือนโยบิวันอังคารค่ายอวบิวันพุธซื่อโยบ วันพฤหัสบดีอบวันศุกร์金曜日วันเสาร์ดยอบวันอาทิตย์日曜日 日ライワン日常的。